สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับทุกคน
เอาให้มันสนุกหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเสียงปริศนา
อุ้ยมันคือเสียงใครครับ
ใครคะทุกคนใคร
เสียงใครอ่ะ เดี๋ยวเราจะแพนไปดูนะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองสามเฮ้ยเฮ้ย
สาม เฮ้ย
หายไปแล้วทำไมหนึ่งสองสามหัน
ปลอมมาก
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนมากเมื่อกี้ ทำไมหนึ่งสองสามหัน
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อีดอก
เอ๊ะ
เฮ้ย
คนสำคัญนะคือคุณมิวนิคครับผมใช้คำว่าแขกครับผมเพราะมึงหายไปนานไง อ่าโอเคโอเค ต้องเกริ่นก่อนว่าเราอะไปเห็นใน TikTok ครับผมก็คือเป็นคลิปที่คนอะไปซื้อไอศครีมจาก
อ่า
จากแม้จาก Dairy Queen อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ไปซื้อไอศครีมมานะฮะแล้วก็แบบเอามายำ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 แล้วก็กินด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไปทำบ้านนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็เตรียมของมา
เริ่มเลย
ภาชนะ
เตรียมภาชนะนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมว่าเราจะทำอะไรกันนะครับผมแล้วก็แอบเซอร์ไพรส์นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านอาหารน่ารักน่ากินน่ากินด้วยร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูว่าเราจะไปกินอะไรครับผมไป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 เออ
ไปกัน
อ๋อ
ขาดใครขาดใคร
ก็คลิปนี้นะครับผมผมบอกแล้วว่าแก๊งเราเนี่ยคงคอนเซปต์เดิมนะครับคือการ <laughs> มาไม่ครบ เออเมื่อไหร่มีการและการจะต้องมีการ
แก๊งอื่นคือเขาจะมาเลท
เขาเออใช่
เออแก๊งกูมาไม่ครบ
แก๊งอื่นเขามา
ใช่คุณเรามันไม่ครบเลยจ้า
นะ ซึ่งคลิปนี้นะผม
ทะเลไม่พอมาไม่ครบเลย
ขาดไมค์ครับผมเพราะจริงๆไมค์กลับไปก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเองเนาะ
เออ ใช่ วันที่สอง
อืมกลับไปก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเองนะครับผมก็เราก็มารอดูแล้วกันนะครับว่าพวกเราเนี่ย
ใครจะ คนไหนจะเป็นคนต่อไป
จะกลับมาเจอกันครบเมื่อไหร่นะ
เราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เออ ใช่ มีเออ ตอนนี้เราถึงบิ๊กซีแพร่แล้วนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไป Dairy Queen เนาะ
หืมสรุป Dairy Queen หรือว่า เคเอฟซี
ไอติมไหนอะ เค เอฟ ซี หรือ Dairy Queen เค เอฟ ซี หรือ Dairy Queen อ่ะเดี๋ยวเราเราถึงบิ๊กซีจังหวัดแพร่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไป เค เอฟ ซี กัน
ใช่ฮะเราจะเรื่องของ เค เอฟ ซี แล้วกันเพราะว่าทีนี้คุณไม่มีที่ให้นั่งกินอ่ะ
ใช่
ใช้ใช้จริงเหรอ
ฮับเปอร์แลวูใช่ ใช่ ปิดทำไมปิด
เดี๋ยว
ไอศครีม เค เอฟ ซี หมดน่ะ
หืม
มันหมด
เค เอฟ ซี หมดอ่ะมีคนทำเยอะเกินหรอ
ไหน
ถามพนักงานได้ปะวะ เออเดี๋ยวกูถามเขาก่อนหมดจริงหรอ
อืม
เอาหมดก็หมดแหละไม่เอาละ
อยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซี อันนี้เราคุยกันนะตอนนี้เราอยู่กันที่เดลี่
บิ๊กซี
ไม่พูดละ
เออที่เดลี่ควีน
เออเพิ่งทำได้นี่หว่า
ครับผมบิ๊กซีจังหวัดแพร่
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามากินติมกันฮะ
ถ่ายไกลไปปะ
กูว่าเพื่อนจะพอ มันจะได้แต่ว่า ไอติมมันจะไม่พอ
จริงเหรอ
เรามาไม่ทันวัยรุ่นคนอื่นๆครับผมเพราะว่าเขาชิงซื้อโคนกันไปหมดแล้วฮะ เราก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมด้วยการ
กินพีช
เฮ้ย
หอมเวอร์ กินเหมือนครีมอาบน้ำแมวหมาอะไรเนาะ
อ๋อ
อีสัตว์ มึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลย
เฮ้ยบอกแล้วหน้ากูอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วเราจะทำได้จริงเหรอวอฟเฟิล
ได้
เรามากับใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แม่ครัว แม่ครัวหัวป่า
อยู่แล้วเหรอ
อย่างนี้เลยนะ
ไอ้เราจะแปะเลยไหม
ฮะ
พี่เราจะแปะเลย
เอาเลย
สัญญาเลยค่ะพี่ เราไม่มีโคนแล้วก็บัฟเฟิลนะคะเราเรารวย
เรารวย
ขอบคุณค่ะ เราจะไม่เหมือนใคร
เออ
อยากแตกต้องแตกต่าง
หืม
อยากแตกต้องแตกต่าง
แตกต้องแตกต่างไอ้สัส
ขอบคุณครับ
ไปกันค่ะเราไปนั่งกินกัน ไปกันเราไปนั่งกินกันค่ะคุณผู้ชม
ไม่น่ารอด
เราต้องแบบบีบ อุ้ย
มันไม่มีทิชชู่หรอ
ไม่อันนี้ วันนี้กลัวช้อนแตก แล้วเราก็แข็งมาก กูกลัวช้อนแตก เฮ้ยไอติมก็เยอะอยู่นะ
อันนี้มันเหลวกว่า
แม่ไปไหน
ล้างมือ
ไม่จะขยับ
ใช่ค่ะซืออี้จะเป็นหนูทดลองไอติมคนแรก เริ่มกินเบอร์ใช่ไหม ก็เหมือนไอติมปกติ
อืม
มันต้องใส่เป็นโคนติดไปด้วยหรือเปล่า
อืม ถ้าเราต้องกินแบบกินแบบโคน
เอ้ย
โอ้โห ไเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อืม
เออนี่หมายความว่ายังไงอ่ะ หรอ
พนักงานในเรื่องคุยมามึง
อร่อยมากอร่อย
อืม
ยัง
ยัง เอ้ยปิดปากกินแล้วหนึ่งกระ
ก็ไอติมอ่ะ
เหมือนอันนี้ เหมือนเหมือนเชฟชิมของอ่ะ
มันก็ไอติมอ่ะ
ใช่ไอติมไม่ที่จริงมันต้องเป็นโคนแบบที่เขาทำกันอ่ะเพราะมันจะได้สับกับโคนให้มันเข้าๆกับไอติม
อืม ไม่แต่อันนี้มันมันแข็งไง ก็คือพริกตายเลยนั่นน่ะ
อ๋อแต่มันไม่น่ากลัว
อย่างนั้นแต่ตายตายเลยอ่ะ
น่ากลัวเท่ารถทัวร์ไง
เนี่ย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 โป๊ไง เค้กของอะไรอ่ะ
อ๋อ
เชฟ
อ๋อที่กูไม่นั่ง
สานัท
ดีมากหล่อมาก ทุกคน
แล้วเราทำอะไรคะ
คือตอนนี้เราก็ยืนรอ
อืม
ยืนรอว่าเพราะว่า อุ้ย
อุ้ยอันนี้เสื้อคู่เหรอคะ
ใช่ค่ะนัดกันมาค่ะ
อุ้ยแรงนะ
จริงเหรอ
แรงมาก
กันมาค่ะ
จริง
อันนี้ใครคะ
ก็คือว่า
โคนหมด
คนหมดแล้วแล้วก็เลยโอ้โหบังกล้องสมิธเลย
คือโคนมันหมดแล้วเราก็ต้องสั่งเป็นวาฟเฟิลแทนแต่ก็จ่ริงๆกูว่ามันแทนมันแทนกันได้นะ
อ่ะ ใช ใช่มันก็แป้งเดียวกันนั่นแหละ
ก็ไม่อย่างนั้นแหละ
อืมทีเดียวยังไม่ได้กิน
เออยังไม่ได้กิน
นับว่า ประสบความสำเร็จนะจริง
ก็ complete นะจริงเออ
ก็ complete นะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยสุดแล้ว <laughs> เนี่ย
เป็นร้านไหนนะ
อ่ะทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ร้านชื่อ
การที่ฉ่ำฉา
ฉาใช่ค่ะมันชื่ออะไรวะปิ้งย่างฉ่ำซุ้มฉ่ำฉา
เออ ปิ้งย่าง
ชูซุ้มฉ่ำฉา
อ๋อ
เออ ทุกคนนี่ทุกคนเราจะให้ดูว่า ว่ามันเลิศขนาดไหนทุกคนดูนะ นี่จ้า เราเห็นรีวิวมาใช่ไหมว่าทุกคนว่าแบบเออมันเลิศอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยแบบเราก็เลยไปอ่ะทุกคนไปยังไง มา ไปกันค่ะ
รายการ
ใช่ค่ะ ก็ถังขยะ ตอนนี้เรามาแล้วนะคะ เราอยู่หน้าร้านแล้ว ห้าคนค่ะ ไม่ได้จองค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บุฟเฟ่แจ่งฉ่ำฉา
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ผมไม่เห็นหน้า
อืม
มันเป็นปิ้งย่างอะไรครับ
มันเป็นปิ้งย่างเกาหลี
ฮะ
เกาหลี
แล้วตาเป็นไรอ่ะ
เป็นสันนิบาต
แต่เป็นผัวยาย
ตาเป็นไรนะ
เขาเป็นผัวยายครับ
เราเป็นแฟนเธอได้ไหม
ว้าย
เอฟ ซี เอฟซี
อื
เบนซ์เลย
ม
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
โพสงานก่อนนะฮะ
ไม่ต่อเราว่าเราต่อโต๊ะไหม
ต่อเหอะ
ต่อโต๊ะไหมให้เป็นสอง
มัน
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ต่อ
โต๊ะอ่ะดีไหมแม่
เล็กไป
นี่ก็ต่อ
ไม่ว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ
เพราะว่าของเราเยอะแน่ๆ
ใช่ แม่ก็ว่าอย่างนั้นเลย
คอนิกไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้มา
โอ้
หมดแล้วนะครับผม หมดแล้วกินหมดแล้วครับผม เฮ้ย
ขี้เกียจลุก
เฮ้ยลุกเมื่อกี้หล่อมากเลยสัตว์
ลุกยาก
มันตะกี้ดีกว่ามันนี่จะงอยตกตกลงมาเอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อน
เสียวเหรอ เสียวอะไร
อ๋อ
เอาละค่ะทุกคน
กำลังจะไป
เริ่ม
จ่ายตังค์กันนะครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วเนาะสำหรับ vlog วันนี้นะฮะ
อยากไปแล้ว
นับว่า vlog วันนี้เป็น vlog ของสายกินที่แท้ true นะ เพราะว่าอีจะหน้าลงมาละ
สวัสดีครับ
เพราะเรากินทั้งไอติมนะครับผม แล้วก็กินทั้งปิ้งย่างนะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
กด subscribe แล้วนะครับ
คลิป
ใครอยากให้ทำอย่างนี้อีกก็เม้นต์มานะคะ
ทำ vlog แล้วก็แท็กมาก็ได้เม้นต์มานะฮะก็อยากให้ทำอีกนะครับผม
ขอถึงห้าหมื่นไลค์นะครับ
บ๊ายบาย
รอบหน้าจะเป็นไงอย่าลืมติดตามชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อุ้ยนมหล่น
อุ้ย